มีคลิปเสียงออกไปพี่เอกก็จะมีโอกาสฟังคลิปเสียง
ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีพี่เอกถึงรู้สึกว่าเฮ้ย
พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น ลัคกี้เฟลม
ออกมาพูดซะหน่อย
น้องกูก็โดน
อืม
<laughs> มันโดนกันเยอะมั้งผมว่า
แสดงว่าไม่ใช่คนเดียว
ใช่ไม่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เคสเดียว
ไม่ได้คลินิกเดียวเอาดีกว่าเราพูด
อ๋อ
อืม
เราไม่ต้องไปทายว่าคลินิกไหนไม่ใช่คลินิกเดียวแล้วก็ผิดร้ายแรงไหมมันก็ไม่ได้ผิดร้ายแรงหรอกเพราะว่าอย่างสมัยก่อนวุฒิศักดิ์โดนเรื่องกลูตาไทโอน
อืม อืม
เนี่ยโดนเนี่ยซึ่งผ่านอย.อเมริกาแล้วแต่มันไม่ผ่านอย.
ยังไม่ผ่านอย.
เมืองไทยคราวนี้ทุกโพสต์เข้ามาปุ๊บอย่าลืมดิพนักงานเรา
ไทย
4-5 พันคนสาขาเราเป็นร้อยค่าใช้จ่ายเราเดือนละเกือบ200 ล้านต่อเดือน
ครับ
โอ้โห
ถ้ามีข่าวนิดเดียวอ่ะ
มันกระทบธุรกิจเลยล่ะ
นิดเดียวมันกระทบทำให้เราแบบจากเสีย5 ล้านเราอาจจะเสียเป็น100 ล้านได้
100 ล้าน
คือที่พี่เอกบอกว่าโดนนี่คือโดนรีดไถ
อ๋อ
ก็ประมาณว่าขอมีคนมาช่วย
หรือโดนอะไรฮะ
อ่า
มีอะไรลักษณะ
โดย
อย่าเรียก
เดียวกัน
ฟิล์มเนี่ย
ว่ารีดไถเลยกัน
ไม่คือดูประมาณอย่างนี้แหละลักษณะที่เราเคยเจอ
ขอยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ่
ใช รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้แต่จริงๆแล้วผมบอกเลยนะว่าเราเคยผ่านธุรกิจมาหลายหลายธุรกิจตั้งแต่โดนสรรพากรโดนทุกอย่างโดนหมดแล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีชื่อเสียงหรือมีเงินอ่ะประสบความสำเร็จเนี่ยทุกอย่างจะเข้ามาเองเพราะนั้นเนี่ยทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
แลกเปลี่ยนกัน อ่า โอ้ มิตรจะมาทันที
ครับ
ใช่มิตรจะมาเลยทุกมิตรเลย
ครับผม
อืม
แต่
มิตรจริงๆก็มีมิจฉาชีพก็มี
เออเออเออ
<laughs> ท้ายสุดเดินไปทางอย.สาธารณสุขเลยบอกเราผิดข้อนี้ข้อนี้ทำยังไงอนุโลมผ่อนผันยังไงจบไม่มีอะไรเลย
ถูกต้องไหม
คือง่ายที่สุดคือถ้าเกิด
ราชการพร้อมที่จะช่วย
เราเดินเข้าไปหาหน่วยงานราชการเลยไม่ต้องให้คนอื่นเดินเข้ามาหาเราเราเดินไปหาเลย
ง่ายกว่าใช่ ใช่ สรรพากรก็เข้าไปเลยเนี่ยผมผิดแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ผิดถูกปรับเท่านี้ผมขอเป็นน้อยนิดไม่เคยทำมาก่อนได้เท่าไหร่
มันมีการต่อรองได้
เท่านั้นคุยจบ ไม่ต้องไปคุยกับคนที่3คนที่
อ๋อ
อ่า
4ที่หวังเนี่ยผมก็โดนที7-8 ล้านเนี่ยเอาเงินไปให้ปุ๊บถึงเวลาไม่ใช่ของจริง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรให้
8 ล้านใช่คือกว่าจะโตมาได้เนี่ยเราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะเป็นวัคซีนที่
ก็เจ็บมาเยอะ
อืม
เราแบบ อ๋อเจอเหรอแค่นี้ซอฟ
คือทำธุรกิจไม่ต้องกลัวหน่วยงานราชการ
ๆไม่ต้องกลัวเลยเขาพร้อม support
เขาพร้อม support เราด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่
กลัวคนอื่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
กลัวคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับราชการดีกว่า
ใช่ใช่
สรุปเลยอันนี้ก็ขอถามอย่างนี้
อืม
ว่าพี่บอกอ๋อคนที่พี่บอกน้องสาวพี่คนนี้ไม่ใช่คนเดียวที่โดน
ใช่ไม่คนเดียวมีที่อื่นโดน
มีคนอื่นที่โดน โดยเจ้าเดิมหรือเปล่า
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
คนเดิมไหม หรือมันมีหลายคน
เจ้าเดิม
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
โอ
แต่ช่างมันเถอะคือท้ายสุดแล้วเนี่ยอยู่ที่กรรมเขาเอง
้
จริงๆวัตถุประสงค์วันนั้นที่พี่เอกออกมาโพสต์
ก็อยากให้เขาไปคืนเงินแล้ว
แค่
แล้ว
จบ
นั้นเอง
คืนไหม
อ่ะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้
พี่หนุ่มบอกพี่เอกไม่ได้คืนหรอก แล้วก็เราบอกว่าถ้าเราไปจี้อ่ะก็เหมือนแบบเหมือนเราโดนข่มขืนอย่างที่บอกอ่ะเราจะต้องมาเปิดแผลใหม่เรื่องอะไรเป็นยังไงธุรกิจมันรันของทุกคนกันอยู่แล้วไม่มีใครอยากจะมาเปิดเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บใจอ่ะ
อ่า อืม อืม
มันก็เลยปล่อยผ่านชีวิตเราดีกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายๆเจ้ารวมกันเนี่ยมันอาจจะเป็นมูลค่าที่มหาศาลไหมฮะ
เขาอาจจะได้รับผลแต่เราล่ะ
อืม
อืมเราก็อาจจะได้รับผลเหมือนกันเช่นเดียวกัน
แล้วเราล่ะเราได้รับผลอะไรล่ะ
เราก็ได้
อ๋อ
เข้าใจไหม
เออใช่
คือบางทีนักธุรกิจเอาจริงนะเข้าใจว่านักธุรกิจ
เราชอบอยู่เงียบมากกว่า
เขาไม่ได้อยากจะ
ทำงานอย่างเดียวอะ
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ต้องการจะมีข่าว
ใช่ใช่
เพราะเราก็ไม่รู้ทุกครั้งที่มีข่าวมันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบถูก
อืม
พี่เลยไม่ให้สัมภาษณ์แล้วพี่ไม่ออกรายการสักอันหนึ่งเลยโอ้
ต้องป่ะ
อืม
โหตั้งแต่คุณสรยุทธ์ตั้งแต่
พี่หนุ่ม
ทุกช่องโทร357ทุกอันทุกรายการ
ครับ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์